ย้อนตำนานเจ้าแห่งเวหา ก่อนถูกเนรเทศลงมาบนโลกมนุษย์ และได้มาอยู่ในนนท์เดอะซีรีส์ จุดเริ่มต้นของสงคราม เจ้าทั้งสองเก่งกาจทัดเทียมกันมิมีผู้ใดเป็นรอง แต่มีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะถูกเลือกให้ปกครองเขตเบื้องล่างนี้ ความบาดหมาง ที่ทำให้ทั้งหิมพานต์ปั่นป่วน เจ้าไม่มีอำนาจในที่ของข้า กับซีรีส์เรื่องใหม่ มหาครุฑสงครามหิมพานต์ เพราะโชคชะตา ข้าเป็นผู้กำหนด สมาชิกหลอนไดอารี่ดูได้ก่อนใคร เตรียมตัวให้พร้อม สงครามหิมพานต์ที่แท้จริงกำลังมา